เขาบอกอย่างนี้ฮะในเมื่อไม่สามารถที่จะละหมาดตะเราะเวห์ที่ที่มัสยิดได้
ครับ
ให้ละหมาดกันที่บ้าน
ครับ
ทีนี้ ถ้าสามีเนี่ย เป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ครับ
อ่านฟาติฮะห์ได้อ่านซูเราะห์สั้นๆได้
ครับ ครับ
จะละหมาดยี่สิบรอกาตเนี่ยอ่านซูเราะห์สั้นๆเนี่ยซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยได้ไหมครับ
ได้ครับ
นะครับ อ๋อก็คือก็คือ
อันต้นยอดมหานิยมเลยครับ
กุนยากับกุนฮุวัลลอฮ์
กุลยากับกุลวัลลอฮ์
ทุกรอกาตเลย
ได้ครับไม่มีปัญหา
ครับ
ในอัลฟะตาวะอัลกุบรอของอิบนุฮะญัรอัลไฮตามี
ครับ
ถูกถามในเรื่องนี้ว่าอ่านกุลวัลลอฮ์ซ้ำในรอกะฮ์ที่สองเนี่ย
ฮะ
นะเป็นยังไง คำตอบก็คือว่าคีลาฟุลเอาลา ตรงนี้ทำความเข้าใจนิดนึงว่าคีลาฟุลเอาลาก็คือมันไปค้านกับสิ่งที่ดีกว่า
ที่กว่าอ่าครับผม
คำว่าดีกว่าก็คือไงอ่านตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบซึ่งมันก็มีไม่กี่สุเราหรอกที่ใครมันจะอ่านตั้งแต่ อัลิฟลามมีมจนกระทั่งถึง
อับกรอจนกระทั่งถึงนัส
นาสเนี่ย มันก็ยากแล้วนะทีนี้เขาบอกว่า แต่ถ้าอ่านอย่างที่กระทำกันอยู่ในบ้านเรานี่คือตามมักกะ
ฮะ
ในหนังสือยานาตุตอลิบีนบอกเอาไว้เนี่ยชาวมักกะก็ทำกันนี่คือที่
ครับ
ที่เขาเรียกบ้านเราว่า อย่างกับปัตตานีเรียกว่าสรัมสรัมบีมักกะก็คือเป็นระเบียงของมักกะนี่เพราะทำอิบาดัตเนี่ยเหมือนกับคนหมู่กอ
ฮะ
แล้วละหมาดตะเราะเวียห์นี่ก็เหมือนกันเลย
ครับ
ทำอย่างที่ว่าเลยไอ้วีรงวีริตไอ้เรื่องที่มาเอามาอ่านกันเนี่ยมันก็ตามหมู่กอสมัยก่อนนะหมู่กอสมัยก่อนที่ว่าเนี่ย
ครับ
ทีนี้ประเด็นมันก็คือว่า ถามว่าแล้วถ้าอ่านกุลวัลลอฮ์ซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ยหรือว่าอายะซูเราะห์หนึ่งซูเราะห์ใดซ้ำ ในแต่ละรอกะอัตเนี่ย ได้ไหมก็บอกคีลาฟุลเอาลาซึ่งคีลาฟุลเอาลาในมัซฮับชาฟีเนี่ยไม่ไม่ถึงขั้นมักกะโรห์ตามกออิดะห์
อ่า
คือไม่น่ารังเกียจ
ก็คือคือมีมีสิ่งอื่นถ้าทำได้ดีกว่านี้
อ่าถ้าทำได้ดีกันนี่แล้วก็นะก็ควรจะทำสิ่งนั้นซะไอ้นี่ก็ควรจะเลี่ยงเสียแต่ถ้าจะกระทำก็สามารถที่จะกระทำได้ไม่ไม่เป็นมักกะโรห์เนื่องจากอะไร
จะได้จะดีกว่านี้ อ่าครับผม ครับ
เนื่องจากไอ้กรณีอย่างเงี้ยมันมีหลักฐานที่บ่งชี้ว่ากระทำได้ไม่ได้ห้ามทำ